ค่ะ
ค่ะส่วนข่าวต่อไปนะคะเป็นงานบุญค่ะทางด้านของวัดหนองเกตใหญ่นะคะได้จัดงานปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อทองอินนะคะซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสค่ะเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเข้าร่วมสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งจัดหารายได้ในการจัดสร้างถาวรวัตถุค่ะ
ที่วัดหนองเกตใหญ่ นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เป็นประธานเปิดงานปิดทองรูปหล่อพระครูวิบูลย์นวการ หรือหลวงพ่อทองอิน อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเกตใหญ่ ภายใต้การนำของท่านพระครูวิมลจริยาลังการ เจ้าอาวาสวัดหนองเกตใหญ่ เจ้าคณะตำบลหนองปรือเขตหนึ่ง ในพิธี พระเถรานุเถระ9รูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน อาทินาย Chanyut Thengtrakool อดีตสสจังหวัดชลบุรี นางกุสุมนคุณปลื้ม ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังชน นายแชล่มทับทิมทอง นายกอบต.หนองปลาไหล นายเฉลิมเกตแจ้ นายมงคลแสวงหาทรัพย์ สจ.จังหวัดชลบุรี นักการเมืองผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับการจัดงานปิดทองประจำปีรูปหล่อหลวงพ่ออิน ทางวัดได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ ทางนี้เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้มีโอกาสเข้าสักการะปิดทอง เพื่อน้อมรำลึกถึงหลวงพ่อทองอิน ที่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน จนกระทั่งมรณภาพ และเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมทั้งยังเป็นการหารายได้ ในการจัดสร้างถาวรวัตถุของทางวัดโดยงานนะคะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-7 พฤษภาคมนี้ ภายในงานมีมหรสพสมโภชให้ชมฟรีตลอดงานค่ะ
งานนี้นะคะเขา